สวัสดีครับทุกคนผมปายครับ วันนี้นะฮะอุปกรณ์ นี่เห็นไหมพวงมาลัย ตีหนึ่งนะไม่ต้องแปลกใจง่วงนอนแต่อยากขับรถ <laughs> วันนี้เปลี่ยน feel กันบ้างนิดนึง เราอยู่ในเกม Assetto Corsa Horizon
Corsa
อ๋อ
Corsa อะไรวะ
<laughs>
Assetto Corsa หรือ AC คือมันเป็นเกม Sim Racing นะในปัจจุบันนั่นแหละที่แม่งคนเขาเล่นกันเยอะนะ คือผมอะอยากได้คอนเทนต์เนี่ยเห็นน้องมาเล่น Quality บ่อยๆแล้ว ก็เลยอยากให้น้องลองเล่นเกมรถดูมั้ง
ไอ้เจ้าตัวก็ไม่เคยขับรถเลย
ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ในช่องนะ ใน PC อ่ะ เกมเนี้ยมันสามารถลง mod ได้หลายอย่างเลยก็คือมันจะมี
อ่า
mod แบบรถแปลกๆ บางทีบางครั้งถ้าเห็นในพวกคลิปมีต่างๆสนุกอีกแบบหนึ่งคือเกมนี้มันทำได้หลายอย่างคือจะ drift ก็ได้จะ drag ก็ได้ หรือจะขับ
อ่า
circuit อย่างนี้อธิบายอุปกรณ์ก่อนที่เราใช้คืออะไร มันคือ Logitech G27 นะ มันตัวเก่าแล้ว ก็คือเป็นจอยพวงมาลัย ซึ่งราคาตอนนี้มือ 2 มันก็ตกอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาท เกมนี้ผมเล่นมาประมาณ100กว่าชั่วโมงเพราะส่วนใหญ่เล่นใน Dirt Rally
อ๋อเดลิลี่
Dirt Rally มันก็ได้อีกแบบหนึ่งไปเลือกรถได้เลยอีแบรนด์เนี่ยแบรนด์หรือจะเลือกตรงออก็ได้ว่าอยากเล่นรถอะไรแบบนี้อ๋อ
อ๋อ
เนี่ย ไม่รู้เรื่อง เลือกรถดีๆเนี่ยมันจะไปเลือกรถ
ระดับ
drift นะรถ drift นี่ขับยากเลยนะ
นี่มันรถเต้าหู้นี่ว่ารถส่งเต้าหู้อะไรเอาอะไรดีวะคือเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องรถอะไรเลย <laughs> ไม่มีความรู้เกี่ยวกับรถขับรถไม่เป็นโอ้ครบเลย อะไรอ่ะอ๋อยาริสบ้านเรานี่หว่าเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ <laughs> มันคือยาริสตัวพิเศษ
อ่า
มันคือยาริสตัวขับสี่
ใส่ไข่บ้านพิเศษ
ใช่พี่นะ
<laughs> อะไรซุปปราซุปปรา
Supra Time Attack Supra Drift แต่อย่าไปเลือก drift นะ drift นี่ขับยากนะเลือกรถสักคันมาคันนั้นก็ได้
อ่า
GT86 ก็ได้
GT86
เดี๋ยวบอกก่อน GT86 มันเป็นรถ
อ่า
ไอ้นี่มันคือรถสานต่อของ E86 เขาซึ่งปัจจุบันมีรถใหม่แล้วนะก็เป็น GR86 เอาคันนี้กดโอเคไหม
อาดามก็ได้มา
เฮ้ยสีแดงแรงฤทธิ์
อาจจะได้งานนี้ได้จัดไป
กดโอเคเหมือนในเนี่ยไอ้หนังสือการ์ตูนนะนี่ใครรู้จัก หนังสือการ์ตูนเรื่องนี้ไหม
อ
นี่แหืละมันคือคันเดียวกันที่อยู่ในเกมกดโกเลยให้ปลายลองขับแบบชิวๆไปอันนี้สนามที่เราเล่นมันเป็นสนามช้างที่อยู่บุรีรัมย์
ม อ่า
นั่นแหละ ที่เขาแข่ง MotoGP กันตรงนี้ตรงรูปพวงมาลัย
เร่งเครื่องซิเร่งเครื่องซิแน่ชอบเร่งเครื่องว่ะ
ทีนี้เข้าเกียร์ได้เลย
อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะ ตีหนึ่งตาจะหลับแล้ว อ่ะเดี๋ยวนะเหยียบตรงเหยียบคลัตช์ป่ะ
เหยียบคลัตช์ดิ
เออ
ตรงโซนที่มันยังไม่แข่งอ่ะอยู่ใน track จริงๆอ่ะเขาจะล็อกความเร็วอยู่ที่80แต่ถ้าในชีวิตจริงคือน่าจะโดนอ่ะ
อ่าฮะ อ๋อ ไปแล้ว
ไปแล้ว
เออ อ่ะเปลี่ยนเกียร์เกียร์ห้า เบรกเบรกป่ะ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 เอาเอามั่วแล้วมั่วแล้วเอาเอาเอา
โอ้ยตายแล้ว
อ่ะสาม สี่ อ่ะเลี้ยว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 เออ อ่ะลดเกียร์ลดเกียร์ลงหน่อยเออเอาเอาเกียร์อะไรวะเนี่ยเอา เอาเดี๋ยวไม่ไปอ่ะเอา
ฝ่ายเลี้ยวผิดวิธีอ่ะ
เออเหรอ
คือเลี้ยวอย่างนั้นอ่ะคือมือมึงหักแล้ว
อ๋อหักแล้วเหรออ๋อ
มันต้องเลี้ยวแบบว่าเลี้ยวประคองพวงมาลัยนิดนึงอ่ะเดี๋ยวอธิบายกันก่อนว่าไอ้พวงมาลัยอ่ะมันมีกี่แบบกัน
อ๋อ อ่า
G27 เนี่ยมันคือระบบแบบเฟืองมันจะราคาถูกหน่อยก็คือแบบราคาเริ่มต้นประมาณถ้าเป็นมือหนึ่งอ่ะมันจะ10,000
อืม
ซึ่งในตลาดตอนท้องตลาดตอนนี้จะมีพวก Thrustmaster กับ Logitech ถ้าอยากได้ตัวแล้วก็อัพรับราคาสูงก็จะเป็นพวก Thrustmaster T300
อืมอืม
ที่มันเป็นโลโก้ Gran Turismo อ่ะถ้าแพงกว่านี้หน่อยก็จะเป็นพวก Fanatec จริงๆแบบเอ้ยเกมนึงต้องเล่นพวงมาลัยแพงไหมไม่เป็นจำเป็นคือเล่นอย่างนี้ก็ได้ เอ้ยผมแนะนำนะว่าตัวเนี้ยถ้าใครเอาไปลงแข่ง
อืม
e-sport ได้นะ
อืม
ถ้าถามว่าประสบการณ์จากจอยพวงมันเป็นยังไงคือมัน feel เล่นคนละอย่างกัน feel รถถามว่ามันได้ความสมจริงเยอะขนาดนั้นไหมก็ไม่เพราะว่าพวงแต่ละอันมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
rate ราคาอะไรมันก็ไม่เหมือนกัน
เอ้ยแต่จอย Xbox เคยเอาไปเล่น Forza อยู่อืม
คือต้องบอกก่อนว่า Forza มันเป็นเกมแบบ arcade sim มันคือกึ่ง
อ่าฮะ
arcade กึ่งซิมอ่ะก็คือแบบว่ามีความสมจริงนิดนึงแต่ว่าการเลี้ยวแบบอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบ
อ่าฮะ
arcade แล้วอย่าง Assetto Gran Turismo อะไรเงี้ยหรือแบบ
อืม
Dirt Rally อะไรเงี้ยมันจะเป็นอีกแบบนึง
อืม เอาเอาเอา อีเก็บแล้วเก็บแล้วอีเฮ้ยช้ำว่ะช้ำว่ะเออ
เริ่มช่ำชองแล้ว
ประสบการณ์ Burnout ตั้งแต่เด็ก
เฮ้ยหลายคนมันก็บอกว่าผมเคยขับรถมาก่อนนะผมไป Burnout เอาจริงนะคือในวงอะไรพวกเนี้ยจะบอกก่อนนะมันแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันนะคือบางอันเนี้ยมันหมุนได้9องศานะคือ9องศามันคือเลี้ยวเหมือนรถจริงอ่ะก็คือ
อ่า อ่าฮะ อ่า
หมุนแบบหนึ่งรอบครึ่ง
อ่าฮะ
โอ้โหเลี้ยวซะเยอะเลย
อือนี่อืมเบียดรถเบียดรถ
เดี๋ยว รถมันเดี๋ยวมันไหล
อ๋อเดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวรถมันไหล
อ๋อเล่นเล่น Burnout มากไปแต่ตอนเด็ก Burnout สนุกอยู่นะตอนแบบไปพวกอะไรห้างอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีแบบตู้ Burnout อ่ะมันภาคอะไรวะภาคสามภาคสามเออ
ตอนนี้ก็แม่งไม่ทำต่อละ
เออหยุดอยู่ที่ภาค Paradise แล้วก็มีแต่ remaster แล้วก็หยุดอยู่แค่นั้นเลย
จริงๆอ่ะมีเหตุผลอย่างหนึ่งว่าทำไมมันถึงไม่ทำต่อมันไปโฟกัสกันที่
อืม
For Speed
อ๋อ
ค่ายเกมมันอะ Criterion
เออคาชูเวียนเออ
ค่ายที่แม่งทำ Need for Speed ล่าสุดนั่นแหละไอ Unbound อะถ้ายุคใหม่อะถ้าภาคไหนดีสุดใช่ไหม Heat ก็ยังไม่ดีที่สุดอะ
อืม
Unbound ก็เหมือนจะเกือบดีแต่ว่าก็คอนเทนต์ยังไม่มาถ้ายกให้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดนะยกให้ Rivals Original Need for Speed มันคนละอย่างนะ
อืม
เดี๋ยวนะเราเล่น Assetto แล้วมันเราข้ามมัน Need for ได้ไงวะ
แต่จริงถ้าแบบเกมแนว racing อะเล่นล่าสุดแล้วชอบอะก็ Forza เลยตอนเด็กๆอะคือติด Burnout นะถ้าแบบเกมแนว racing เลย Play 2ตอนนั้นมันมีแล้ว Burnout ที่เคยซื้อมาเล่น Burnout 3 Burnout Revenge แล้วก็ไปมาก็ภาค Paradise
อันนี้คือเปิดในเรื่องของ Open World
เออใช่อิสระจัดเดี๋ยวนะผมออกได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยออกได้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่
โอ้โหอ้าว
ตกแมป เอารถอะไรดีวะหกไหม
เอ๊ผมไปส่งเต้าหู้ดีกว่า
ด้วยความที่ว่าเราเข้า feel ของ Initial D ไปที่ country ญี่ปุ่น นี่ Mountain Akina นี่
อ๋อนี่ไง
เนี่ยเลือกอันนี้downhill มันต้องเข้าธีมหน่อย
อ่า
ต้องบอกกันก่อนว่าอากินะไม่ใช่ชื่อนี้นะครับ มันคือภูเขาชื่อฮารุนะ คือมันเหมือนเล่นลิขสิทธิ์หรืออะไรสักอย่างมันเลยเรียกฮารุนะ
อ๋อ คือภูเขาอ่ะมันมีจริงแต่เรียกไอ้ชื่ออะเรียกลิขสิทธิ์
คนแต่งไอ้ Initial D แล้วก็ M Ghost อ่ะ
เออ
มันคือคนเดียวกันนะ
ตอนเด็กอะเคยคือเคยดูหนังในไอ้หนัง Initial D อ่ะ
ในหนังมันเป็นนักแสดงจีน
อ๋อ
พวกเจโชอะไรเงี้ยมัน
อ่ะเดี๋ยวนักแสดงจีน
นักแสดงฮ่องกง คนถ่ายทำกันอ่ะ มันคือฮ่องกง
เออ
แล้วเขาไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่น
เออ
คือหนังฮ่องกง
what เดี๋ยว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 คือเนื้อเรื่องอ่ะอยู่ในญี่ปุ่นแต่นักแสดงอ่ะ
เป็นคนฮ่องกง มันคือหนังฮ่องกงนั่นแหละ
แต่คือไอฉากอ่ะคือเป็นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นใช่
เนื้อเรื่องญี่ปุ่น
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าทาคุมิถามว่ามันมีคนจริงไหม base จากคนจริงๆก็คือชื่อเคอิชิซูจิยะเป็นถ้าเรียกในวงการรถก็คือเป็น
อืม
Drift King
อ่า
อดีตแกเป็นไอ้นี่เป็นคนรับส่งของตามภูเขาเนี่ยไปตามโรงแรมหรืออะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าฮะ อืมอืมอืม
แล้วเขามีความฝันว่าเขาอยากจะเป็นนักแข่งอาชีพ แกก็ต้องแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการที่แกไปส่งของเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
พอที่บ้านแกทำแบบพวกส่งของเครื่องครัวอะไรเงี้ย แต่ในการ์ตูนอะอย่าง Initial D เนี้ยเขาจะเปลี่ยนเป็นทาคุมิฟูจิวาระก็คือเป็นเด็กอายุ
อ่าฮะ
18 รับส่งเต้าหู้แทนพ่อเขาที่ชื่อบันตะฟูจิวาระ
อ่าอ่าอ่า
คือไปส่งภูเขาตั้งแต่ตอนตี 3ยันตี 5อะไรเงี้ยแล้วกลับบ้านมานอน ซึ่งปัจจุบันเขาก็
อ่า
ยังโลดแล่นอยู่ในวงการนี้อยู่
อ่า
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็น
เออ
fun fact เลยคือ Initial D ส่วนใหญ่การกำกับอะมาจากเคอิชิซูจิยะด้วย
อ๋อ จากคนนี้
คือการกำกับเรื่องกันในการ์ตูนแอนิเมชันซีรีส์นะ แล้วก็แกเป็น cameo ด้วยในหลาย ๆ เรื่องอย่างเช่น Tokyo Drift ด้วย ตอนที่ชอนบอสเวล หัด drift อะ
อ่าฮะ
และเห็นไอฉากไอคนตกปลาใช่ไหมนั่นแหละคือเคอิชิซูจิยะคนนั้นแหละคือ
อืมอืม
Drift King
ไม่เอามาแบบโผล่นิดนิดหน่อยหน่อยๆอ่าอ่าอ่า
ก็ลงคล้ายๆสแตนลีย์อะมาโผล่ในหนังมาเวลอย่างเงี้ย <laughs> ขำ เร่งหน่อยสิ
อ๋อ เอ้ย
ไปแล้ว
เล็งเล็งเล็งเนชนเลยโอ้ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ย้
โอ ยยังได้อยู่ยังได้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยหมุนเป็นลูกข่างเลยบ้าเลย อืมเลี้ยวสิเลี้ยวเลี้ยว
ดูเหมือนเป็นคนง่วงนอนที่แบบกำลังขับเร่งหน่อยดิ
เอ้ย นี่
โอ้โหเบรกสลึกเลย โอ้โหเฮียเข่าเกียร์
โอ้
เฮ้ย
ลงเขาไปเลย เข้าป่าไปเลย เลี้ยวสิเลี้ยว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 ไม่เลี้ยว
เหยียบเหยียบ
เหยียบเหยียบสุดละ
ว่าถอยหลังเออได้แล้วได้แล้วเออ
ได้แล้ว ขนาดขับรถในเกมมันเป็นอย่างนี้ขับรถในชีวิตจริงจะเป็นยังไงวะเนี่ย
ตาย ไม่จริง
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เหยียบครับ
เข้าได้เลยเหรอ
อ่ะเอาไม่ใช่ เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน เหยียบคัดเหยียบคัดเออ
เลยเลยเลย แบบเฮ้ยเฮ้ย
ดี ไหวไหม อันนี้เดี๋ยวถอยให้
เป็นงี้ในชีวิตจริง
เดี๋ยวนะ
รถพังไว้ตั้งแต่ข้างหน้าข้างหลัง
เออนึงนะ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่นะ เอ้ยลงเขาลงเขา
เอ
นั่นแหละ
อนั่นแหละตรงนี้แหละ
คนจริงครับคนจริงครับ เฮ้ย
เฮ้ย
ออกมาว่าเฮ้ย
ยางมันเย็นไปว่ะแอนสีฟ้าปะ
อ๋อนั่นนะ
เออยางมันเย็นไปอ่ะรถมันเลยแบบดูหลุดได้ง่ายมาก
อ้าวยังไงวะเนี่ยอ้าวอ้าว โอ้โห หยิบคัดดิ ตายขับรถงี้
ตรงนี้จำได้ว่ามันเป็นสิ้นสุดทาง ใช่ปะ อ่านั่นแหละสิ้นสุดทางแล้ว
อ๋อสุดทางแล้วเหรอโอ้ตี 2แล้วขับมาตั้งแต่ตี 1 แต่ถ้าพูดถึงเกม racing ก็เคยเล่นบ้างเคยเล่นมาบ้างไม่ใช่ไม่เคยเล่นเลยถามว่าชอบไหมก็ชอบนะแต่ก็แบบอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่อย่างเงี้ยชอบก็ชอบเป็นบางเกมคืออย่างที่รู้ว่าลง Call of Duty อ่ะหลักๆแต่เกมอื่นอ่ะก็มีบ้างแต่นานๆทีปีแล้ว Valo ปีก่อนหน้าก็มี Dead by Daylight ปีก่อนนู่นอีกก็ Valo ก็มีสัก 2-3 คลิป กับ Rainbow อีก
แล้วเอามองอาร์เซอร์
Among Us ด้วย Phasmophobia ก็หลักๆก็คอร์สนี่แหละนะ Call of Duty Player กินเลือดออกมาก็เลือดก็ออกมาเป็น Call of Duty
ต่อให้เล่นเกมอื่นก็เป็น Call of Duty เหมือนเดิม ยันนี่ไปไหนเนี่ย
เออตอนเล่น Forza อย่างเงี้ยไปเลาะภูเขา Forza 4มันมีเขาเรียกว่าโกดังลับอ่ะเออไอที่ไปแล้วมันจะปลดล็อกรถอ่ะ
อ๋อไอ้บันไฟมันเรียกว่าบันไฟ
เออบันไฟบันไฟเออนั่นแหละ
จบคลิปเถอะ จบคลิปเถอะเรา
<laughs> เออเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวโอเคครับคลิปนี้เนี่ยไปละเจอกันใหม่กันคลิปหน้าเกมหน้าเกมอื่นไม่รู้ว่าเป็นอะไรรอดู ไปละ Going dark.